วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนสระอ สระอมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงลูก ใครรู้คะ อ่าเป็นออ่างตามหลัง สระอจะเป็นออ่าง ตัวเดียวอยู่ด้านหลังเลยนะคะจำไว้ เดี๋ยวครูแปะสระอไว้ ถ้าเราใส่พยัญชนะต้นลงไป พยัญชนะต้น ก็อ่านว่าอะไรลูก ตอ อ่านว่าอะไรคะ ตอ ตออ ตออ่าสะกดว่าตออตอ เช่น ยกตัวอย่างคำว่าตอ
ตอมดตอมด
ตอมดมีที่ไหน ตอไม้เก่งมากครับพี่ดิว ตอไม้ เอามอม้าไปใส่ อ่านว่าอะไรลูก มอ มออ มอ วัวร้องมอ มอมอ อ่านว่าอะไรลูก รอ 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 รอเพื่อนใช่เลย ฮะ รอหมี จิตออกมาค่ะ จิตออกมา
กกอก
เก่งมากค่ะ คนที่สองมา สมภพ
จอจอ
จอ จอ อ จอ หนึ่ง สอง สาม
จอจอจอ
เก่งมากค่ะ
รอรออรอ
เก่งมากค่ะ
หอหออหอ
เก่งมากค่ะ
ทอทออทอ
เก่งมากค่ะ ต่อไป วรดามา
มอมออมอ
เก่งมากค่ะ มอ มอ อ มอ
ตอตออตอ
เก่งมากครับ
หอหออหอ
เก่งมากครับ
นอนออนอ
เก่งมากค่ะ ไป คนต่อไป
พอพออพอ
เก่งมากค่ะ
บวอบ
เก่งมากค่ะ ต่อไป
งองอองอ
เก่งมากค่ะ งอ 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 ต่อไปค่ะ
ถอถอถอ
เก่งมากค่ะ เสียงดังฟังชัดดีมากเลย
ชอชออชอ
เก่งมากค่ะ ต่อไป
ปอปออปอ
เก่งมากค่ะ
ดอดออดอ
เก่งมากค่ะ
ชอชออชอ
เก่งมากค่ะ
ซอซออซอ
เก่งมากค่ะ
ทอทออทอ
เก่งมากค่ะ
หอหออหอ
อ่ะไป
พอพออพอ
เก่งมาก
ฟอฟอฟอ
เก่งมากค่ะ หลังจากมาฝึกสะกดแล้ว เดี๋ยวครูมีคลิปวิดีโอให้ดู เรามาทายกันว่ามีคำสระออะไรอยู่ในคลิปวิดีโอบ้าง เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ดู
นัดไม่เป็นนัดเลย ไม่มาส่งงาน
หนูเอางานมาส่งแล้วค่ะ ขอโทษนะคะที่ต้องทำให้รอ
ใช่ค่ะ ครูนั่งร
คำว่าอะไรลูก รอสะกดยังไงคะ อ้าวถูกหรือเปล่า
รอ รอ อรอ
อ่าถูกต้องด้วย
โอ้ปวดท้องโอ้ย
ทายสิน่าจะเป็นคำว่าอะไร สระอสระอ นี่
น้องถูกใจเป็นอะไรคะ บอกคุณครูสิคะ
อ่าดู
ฮะ ปวดท้อง โอ้โห ปวดท้องจนตัวงอเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
งอ องอ
อ้าวงองอองอเออตัวคำว่างอนั่นเอง
ครูกำลังดูรายการของครูนกเล็กกับน้องถูกใจอยู่ค่ะ
ครูทำคออย่างนั้นทำไมเหรอคะ
โอ้โหถูกใจอย่าบังหน้าจอครูสิคะ จอ จอ อ จอ
เออจอจออจอ อันนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ย
ไม่
สระอสระอ อะไรลูก
นี่จะมาตามง้อคุณครูเหรอคะ
อ่าลองฟังสิ
ใช่ค่ะงอ
งอ งอ องอ ไม่โทงอ
เอององอองอไม่โทงอ
ขอให้ได้ที่หนึ่ง
รู้แล้วครับ สักครู่นะคะ
ถูกใจ ขอให้สอบได้ที่หนึ่งนะคะ
อ่ะพระอาจารย์มาแล้วหมดเวลาแล้ว
สอบอะค่ะเอาไว้ก่อน
อันนี้น่าจะอะไรสระอ
ถูก
อะไรคะ ขอ ขออขออ่ะดูซิใช่หรือเปล่า
ขอ ขอ ขอ
อ่ะถูกต้องโอเค ไว้แค่นี้ก่อนพระอาจารย์มาแล้วอ่ะอย่าลืมไปฝึกสะกดคำที่เป็นสระอสระอมีอ อ่างอย่าลืมนะคะสระอคือออ่างนะลูกนะโอเค